สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASY MATH-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ 9.4 นะครับ หน่อยมีภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำนวน 5 ใบนะครับ แต่ละใบมีขนาดเท่ากันมีภาชนะ 5 ใบนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละใบเท่ากัน ภายในภาชนะแต่ละใบนะครับ กว้าง 7 ยาว 10 สูง 12 ครับ กว้าง 7 ยาว 10 สูง 12 นะครับนะครับ ทั้งหมดมันมีกี่ใบครับ 5 ใบ น้องอย่าลืมคูณ 5 นะครับมี 5 ใบนะครับ หน่อยต้องการบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะทั้ง 5 ใบนี้นะครับ โดยให้แต่ละใบมีปริมาตรอยู่ 3/4 โดยให้ปริมาตรแต่ละใบมีปริมาตร 3/4 ก็ 3/4 ก็น่าจะประมาณแค่นี้นะครับ 3/4 นะครับ 3/4 ก็จะมีน่าจะมีปริมาตรประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าร้านค้าขายสบู่เหลวถุงละ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ และหน่อยต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยที่สุดกี่ถุงจึงจะบรรจุของเหลวลงในภาชนะตามที่ต้องการได้ ครบทุกใบตอนแรกเราต้องทำไงก่อนครับ หาปริมาตรมาก่อนนั่นเองของภาชนะที่ใส่นะครับว่ามีปริมาตรเท่าไหร่นะครับหาปริมาตรได้ยังไงครับ หาความจุนะครับ หาได้จากอะไรครับ กว้างคูณ ยาวคูณ สูงของภาชนะนั่นเองนะครับ กว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง 7 ใช่ไหมครับ ยาว 10 นะครับ สูงด้วย 12 นั่นเอง แต่อย่าลืมครับว่า อันนี้คือปริมาตรของภาชนะ 1 ใบเต็มๆใช่ไหมครับ แต่ว่า อย่าลืมครับว่ามันมีแต่ละปริมาตรเขาจะต้องใส่สบู่เหลวเท่าไหร่ครับ 3/4 นั่นเองน้องๆต้องคูณด้วยอะไรด้วยนั่นเองครับ คูณด้วย 3/4 นั่นเองนะครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ อย่างที่บอกครับ มีกี่ใบครับ 5 ใบน้องๆต้องคูณด้วย 5 นั่นเองนะครับ ได้ยังครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ น้องๆก็จะได้ปริมาตรของ ภาชนะ 5 ใบที่แต่ละใบมีขนาด 3/4 นั่นเองทำเสร็จแล้วก็ คูณเลยครับ 4 1 4 4 3 12 นั่นเองนะครับ เหลืออะไรครับ เหลือ 7 เหลือ 10 เหลือ 3 เหลือ 3 เหลือ 5 นั่นเองนะครับ 3 เอาตัวนี้คูณกันก่อนแล้วกันครับ3คูณ3เป็น 9 นะครับ9คูณ7ได้ 63 นั่นเองนะครับ 63คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ5 35ทด1 6 5 30ทด1เป็น 315 แล้วก็คูณ 10 อีกตัวหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 3,150 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ เขาให้มาเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว โจทย์ถามว่าอะไร ต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยกี่ถุง ต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยกี่ถุงนะครับ สบู่เหลวนะครับ 1 ถุง ปริมาตรเท่าไหร่ครับ 500 รบสมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเขาจะถามว่ากี่ถุงนั่นเองใช่ไหมครับ ถึงจะสามารถใส่ สบู่เหลวได้ทั้งหมดนั่นเอง ก็จับ 500 ไปหาร 3,150 เลยนั่นเองนะครับ 3,150 นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย 500 นั่นเอง 5 คูณ 6 ได้ 3,000 นะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ 150 นั่นเองนะครับ ไม่ต้องหารต่อแล้วครับ ถ้าซื้อ 6 ถุงได้ 3,000 ยังเหลือเศษอยู่ ถูกไหมครับ ยังเหลือเศษอยู่ <coughs> เพราะฉะนั้น ต้องซื้ออีกกี่ถุงครับ เศษนี้ต้องบวกอีก 1 ถุงนั่นเองนะครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 7 ถุงครับ เขาบอกว่าต้องซื้ออย่างน้อยกี่ถุงครับ ถึงจะได้ บรรจุ ใส่สบู่เหลวลงในภาชนะที่ต้องการครบทุกใบครับ 7 ถุงนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ